เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
แค่นั้นแหละจบไอ้เหี้ยสูตรใหม่กูอะ
เจ็ดเดือนแล้วแหวว
ดู speed ต้นเนี่ย ดู ดู speed ต้น แค่นั้นใครอยากได้มาทักมา ใครอยากได้ก็ทักมาไอ้สัตว์
เวอร์
แค่นั้นแหละ สูตรใหม่ ไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นหนีตำรวจไม่ต้องใช้เบรกไอ้เหี้ย หนีตำรวจไม่ต้องใช้เบรกจริงๆคันเนี้ยทางตรงอย่างเดียว ก็เลี้ยวได้ดิ ไม่ได้น่าเกลียด ดูดิหนึ่งสองร้อยอ่ะไวมาก ลอง
Zentorno สีเหลือบม่วง
ตามมาไอ้เหี้ยแค่นั้นอะ ตามมาไอ้สัตว์ กรี๊ดอ่ะบอกเลยเจอสูตรนี้ผมมากรี๊ดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้อีกแป๊บนึง ผมมีวิธีให้มันได้ดีกว่านี้ด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง ดูเลยหนึ่งถึงร้อยอ่ะไหวปะดู ดูเลยสองร้อยแล้วไหวปะผมเร่งเครื่องทีเดียวอ่ะ ใครบอกว่าเลี้ยวไม่ได้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ ตอนนี้จอดไม่ได้ไอ้เหี้ยจอดไม่ได้ ไอเคร้องเหรอ
รถดีไม่ดีมันอยู่ที่หลังพวงมาลัยไงลุง
ไอเคพูดว่าอะไรอ่ะ บอกเลยว่าโคตรแรงและสูตรนี้ใช้ได้แบบดีด้วยไอ้เหี้ยและกล่องจูนแม่งมีให้เล่นมากอ่ะ
สูตรนี้ต้องบอกอย่าจูนให้ใคร
ผม
ห้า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 
คือผมอ่ะ คือจริงๆอ่ะผมมันสามารถทำกับรถคันอื่นได้เว้ยทำได้หมดเลยไม่ว่าจะแท็กหรือว่าเหี้ยอะไรทำได้หมดเลยตอนเนี้ยแล้วผมสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ด้วย สูตรเนี้ยได้มาเพิ่งตะกี้นี่แหละก็ลองกับคนดูตะกี้นี่แหละลองดูว่ามันเป็นยังไง แต่มันแค่เบรกไม่ได้แค่นั้นเอง เบรกได้อะแต่ว่าเบรกไม่ค่อยอยู่ไง มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ
ดีครับ
ของมันนะ หอยหย่อย
แข่งรถไหมครับ
เออ เดี๋ยวลุง
ยกไปเลยครับ
แข่งรถไหม
ลุงรถลุงปะเนี่ยอันนี้รถลุงเหรอ
ใช่ ใช่
ลุงรถลุงวิ่งเท่าไหร่อ่ะ ผมวิ่งสามร้อยสิบ
สี่ร้อย สี่ร้อย
ฮะ
ไม่ลุงโกงไปป้าเอาสิ
ไม่ได้
ลุงลุงลุง
กูได้สูตรจูนใหม่
เอาออกเลยลุงลุงไม่ใช่ใช่แล้วล่ะลุง
อันนี้สูตรไม่สูตรสูตรจูนใหม่จริงๆอันนี้สูตร
รถไม่น่าใช่รถแล้วล่ะ
ไอ้เคไอ้เคนั่งนั่งไปกับลุงเด่นนั่งกับลุงจะได้เห็นความแรงเออ
จูนเลย มึงขึ้นมาเดี๋ยวมึงขึ้นมาเดี๋ยวสูตรจูนใหม่จริงๆกูได้สูตรนี้มาไม่เหมือนใครไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน
เออขอลองขอลองขอลองหน่อยขอลองขอลองดู ต้นก็ดุเกิน
ยังไงเค
ถามสามห้าแล้วอ่ะเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ
ต้องต้องเลี้ยว
แล้วเบรกได้ไหมลุง
ไม่ได้
รถมันมีเบรกไหม
ไม่มีนี่ไงก็กูเบรกไม่ได้นี่ไง
อ๋อ รถจะโดดทางเรียบ
ไม่แต่มันก็เอามาเดี๋ยวกูอะประยุกต์ใช้ได้เว้ยกูมีวิธีของกูที่ที่สามารถใช้ได้
เฮ้ยแต่มันแต่วิกกี้คือทางตรงคือก็หายนะ ลุงผมวิ่งสามร้อยสิบแล้วนะมันก็สุดของมาแตงแล้วอ่ะ โอ้ลงเนินนรกเกิน
เดี๋ยวกูจะไปลองจูนเล่นอีกอีกใช้อีกคันหนึ่งจูนดู เผื่อว่าเอาอันนี้ไปขายมีคนรับ สูตรนี้
ขายลุงขายอะไรลุง
ขายสักประมาณสามล้านสี่ล้านอ่ะ กูอะรับไม่ทันนี่แค่กูอะรับตั้งแต่วันนั้นแล้วไอ้เหี้ย
จุกจุก รถโอ้โหแต่เขาบอกว่ามันตอนแรกมันบอกว่ามีคนแบบจูนแล้วกำ
เอามันจูนกันแล้วเหรอ
มีคนจูนจูนกันแล้วครับลุงเซนโน่อะ แบบ
ไม่ขึ้นมาเด
สรุปพี่สี่ร้อยจริงไหม
ออกมา
เดี๋ยวกูไปส่งเลเบล
เกือบเกือบถึงเกือบถึงสามสามเจ็ด
สี่สี่ถ้าลงเนินดีๆลงเนินดีๆอะ
ลงเนินดีๆสี่แต่สามเจ็ดแล้ว
ทำอะไรเรเบลอ่ะลุง
รถเบรกไม่ได้โทษที
โอ้โหแสดงว่าเอาเอาเบรกออกหมดเลยวะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะลองไปแก้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวจะลองไปแก้ลงสี่เหี้ยเดี๋ยวจะไปแก้นี่ไง แต่ว่าจะใช้รถอีกคันหนึ่งไอ้นี่
ผมดูจากเลี้ยวเมื่อกี้แล้วลุงเอาเลี้ยวออกหมดแน่เลย <laughs> ผมดูนะ
ไม่เดี๋ยวมึงดูรอดูรอดูสูตรใหม่ของกูที่แบบว่าไม่เหมือนใครเลยเว้ยแป๊บหนึ่ง
โอ้โหสามร้อย ในไม่ถึงห้าวิ โอ้โหมันเร็วจังอ่ะ
แรงปะ
ถ้าอย่างนี้สมมติแค่วิ่งทางตรงนี้ก็ตามไม่ทันแล้วนะลุง
ใช่ถูกต้อง
โอ้โห
ถูกต้องแต่เลี้ยวได้นะนี่เลี้ยวได้นะเดี๋ยวกูจะแก้สูตรใหม่โดยแป๊บนึงเอารถ ของไอ้เป็ด มาลองก่อน มีคนโทรมาแล้วหากูเต็มเลย
ครับ
ธรรมดาลุง
ว่าไง
ครับ Zentorno เท่าไหร่ครับลุง
ขายเท่าไหร่อ่ะ
อ่ามีคนเสนอผมมาล้านสองแล้วครับลุงผมก็จะถามลุงก่อน
ล้านสองเหรอ แล้วแต่มึงอ่ะมึงอยากขายกูไหมล่ะ
เต็มครับลุง อะไรนะครับ
กูให้ล้านสองเหมือนกันอะจะขายปะล่ะ
อ่าได้ครับลุงล้านสองนะครับ
เจอกันไอเนี่ย เรเบล
ครับลุงผมอยู่เรเบลพอดีครับ
แต่งเต็มยังแต่งเต็มยัง
แต่งเต็มนะครับลุง
โอเค
แต่ว่าเบรกผมไม่ได้ใส่นะครับ
อ่า
ลุงครับ
ขึ้นมา
รายการที่ลุงหาใช่อัลติเมทเซอร์ไวเวอร์อลาสก้ามั้ยครับลุง
โหแล้วกล่องกล่องจูนเริ่มมีเยอะด้วย
แป๊บนึงกูขอลองก่อน น่าจะได้อยู่กูว่า
โอ้ว่ะ งานใหม่มาอีกแล้วว่ะช่างแม็กกลับมา return
น่าขอคิดสูตรจูนใหม่ก่อน
ชัวร์เลย
วิ่งแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องแรงมาก ได้นะเบรกโอเค ปิดไฟยังไงวะทุกคน ปิดไฟยังไงวะ ปิดไฟยังไงอะ ปิดไฟยังไงวะ อ๋อเฮด ไม่แรงเท่าอันเก่าอ่ะ ขาดอะไรไปหน่อย เหี้ยแรงไปสัตว์ เหี้ยแรงไปไอ้เหี้ยรถคันนี้มันจูนอย่างวะให้มันแตะมัน ติดโบอย่างวะไปดูก่อน ไม่แรงเท่าอันเก่าอ่ะ ไปดูก่อนว่ามันแต่งยัง น่าจะยังแต่งไม่เต็ม วิธีเบรกแบบใหม่ <laughs> เฮ้ยแต่งเต็มแล้วนี่ว่า แต่งเต็มแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยกูจะสลบ ใครใช้จุดสูตรเนี้ยก็ถือว่าโกงโกงนะแบบหนีตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่ต้องเน้นเลี้ยวอ่ะก็ก็ได้ก็เลี้ยวได้อ่ะก็ปรับมาให้เลี้ยวได้แต่คือหนีตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าเอาจริงๆก็หนีร้อยตำรวจร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ ดูแม่งออกตัวเดี๋ยวเหี้ย ดูดิ ก้าวเบรกอยู่อ่ะไอ้เหี้ย เนี่ย แต่ว่าต้องคุมรถเก่งๆหน่อยก็เบรกได้อ่ะ เนี่ยเห็นปะ ก็ก็ก็ต้องใช้ฝีมืออ่ะฝีมืออ่ะ ไอ้เหี้ยสลบ ก็ก็ใช้ฝีมือหน่อยอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดูรับ Zentorno อ่ะ <laughs> แป๊บนึงผมสลบ กูไม่รับจูนให้ด้วยไอ้เหี้ยไปจูนกันเองไอ้สัตว์ สูตรกูอ่ะ
ห้าเดือนแล้วแหวว